สวัสดีครับผม Kuuhaku นะครับ ตอนนี้ rank ก็ได้รีแล้วนะครับ แล้วก็แน่นอน patch ก็อัปเดตด้วยนะครับ patch ปัจจุบันเนี่ยก็คือ 6.08 มีอะไรที่อัปเดตกันเข้ามาบ้าง ไปดูกันนะครับ ก่อนไปดูเนี่ยผมก็ขอขายของนิดนึงนะ Richman Shop ร้านเติมเกมที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง มีผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม Valorant ใช้แค่ Riot ID ถูกกว่าเติมเองถึง 10%สามารถเติมบนเว็บ richmanshop.com ที่สามารถผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน หรือผ่าน Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆ ไม่ว่าจะ Riot Steam Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้อง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม มาเริ่มกันที่ Gekko ก่อนเลยนะ ใน patch นี้ที่ถูกอัปเดตนะครับ Gekko เนี่ยไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะครับ ปรับแค่เรื่องเสียงแล้วก็ตัวละครเฉยๆเนาะเสียงเนี่ยเขาบอกว่า Wingman เนี่ยเวลาที่เข้าไปกู้ bomb หรือว่าวาง bomb เนี่ยเสียงมันไม่ชัดเจนนะครับเวลาที่เราต่อสู้กันนัวๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยปรับเสียงเนี่ยให้มันชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็อัปเดตตัวละครของ Gekko ในเกมเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับในส่วนของ Killjoy เนาะผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกว่า Killjoy เนี่ยมันติด meta นะครับเขาก็เลยอยากปรับ skill ของ Killjoy นะครับหลักๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของ Nano Swarm เนาะคือเขาอยากปรับให้ประมาณว่าระยะที่เรามองเห็น skill ของ Killjoy เนี่ยมันใกล้เคียงกับพื้นที่ Nano Swarm เนี่ยมันทำความเสียหายได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาจะปรับเนี่ยอันนี้ผมก็ได้รับ feedback จากคนดูเหมือนกันนะว่าไอ ulti Killjoy เนี่ย UI มันค่อนข้างน่ารำคาญนะครับอันนี้เขาก็ปรับให้เหมือนกันเนาะส่วนรายละเอียดเนี่ย Nano Swarm ของ Killjoy นะครับเราจะมองเห็นจากที่ที่ไกลขึ้นเนาะตอนแรกรัศมีที่ทำให้เราเห็นเนี่ยอยู่ที่ 350 นะครับตอนนี้รัศมีถูกเพิ่มเป็น 525 เนาะทำให้เราไม่ต้องเดินไปใกล้ๆแล้วถึงจะเห็นพออยู่ไกลๆก็เห็นได้แล้วนะครับ มีการอัปเดตเสียงของ Nano Swarm นะครับ มันจะปิดเสียง loop นะครับ เวลาที่ Killjoy เนี่ยโดนฆ่าหรือว่าโดน suppress นะครับ แล้วก็มีการปรับปรุง feedback เนาะ เวลาที่ศัตรูเนี่ยทำลาย Nano Swarm ของ Killjoy นะครับ แล้ว Nano Swarm เนี่ยก็จะทำให้เห็นแล้วเวลาที่มันไม่ได้ใช้งาน ก็คือตัวอย่างเช่น Killjoy โดนฆ่าหรือว่าโดน suppress นะครับ ส่วน skill อื่นเนี่ยก็มีการอัปเดตภาพเวลาที่ ulti Killjoy เนี่ยถูกทำลายนะครับ กับเอา UI ที่แจ้งเตือนออกนะว่าเรากำลังอยู่ใน ulti ของ Killjoy เนี่ยเอาออกไปนะครับ อันเนี้ยคนดูก็บ่นเหมือนกันนะครับว่ามันเกะกะอะไรเงี้ยเพราะผมไปเล่นเองมันก็เกะกะจริงๆนะครับ ส่วน skill อื่นเนี่ย Turret กับ Alarm Bot ใช่ไหมจะทำให้เสียงเนี่ยมันชัดขึ้นนะครับเวลาที่ Killjoy เนี่ยยกเลิกการใช้มันนะครับ ในส่วนของ Brimstone เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากที่ส่งผลกับการเล่นโดยตรงนะครับ มีแค่ทำให้เล่นง่ายขึ้น เอาเป็นว่าทุก skill เนี่ยมันจะมีจุดตรงกลางนะครับ เวลาที่เราจะวาง smoke เวลาที่เราจะกด ulti ตอนนี้มันจะมีจุดตรงกลางบอกนะครับทำให้เราเนี่ยเล็งง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของ Shorty ก็ไม่มีอะไรครับ ปรับแค่โมเดลเฉยๆเนาะไม่ได้ส่งผลกับ gameplay และนี่ก็คือ skin ที่ถูกปรับไปนะครับ ส่วนในเรื่องของ map เนี่ยช่วงนี้ Valorant เขามีการเพิ่ม map เข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมครับ เพราะงั้นเขาจะเอา map ออกเอา map เข้า เพื่อให้เราได้เล่นทุก map อย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเป็นอย่างเกมอื่นเนี่ยก็จะให้เรากดเลือก map ได้เวลาหาห้องใช่ไหมซึ่งมันก็ทำให้หาห้องนานขึ้น Valorant เขาเลยใช้วิธีนี้นะครับ เพราะว่า map มันเยอะขึ้นละเขาเลยใช้วิธีนี้ในการเอา map ออกเอา map เข้า เพื่อเราจะได้ไม่ต้องเลือก map เอง แล้วก็หา kill ได้เร็วเท่าเดิมอยู่นะครับ map ที่ถูกเอากลับเข้ามาใน patch นี้นะครับก็คือ Bind เนาะส่วนเอาออกไปก็คือ Icebox นะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นแก้ bug แล้วครับก็ตามนี้เลย อันนี้ก็คือทั้งหมดของ patch 6.08 นะครับว่ามีอะไรบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย